วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่านะครับ เราก็ชวนเพื่อนๆนักปั่นนะครับ มาเที่ยวฉะเชิงเทราแปดริ้วกันดีกว่านะครับ เราก็มาเริ่มกันที่นี่เลยเป็นวัดจีนนะครับ หลายคนเนี่ยก็ปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นแบบปีชงหรืออะไรเงี้ยก็ถือโอกาสมาทำบุญร่วมกันนะ
เวลาจอด นี่สาธิตวิธีจอด นี่ แนะนำวิธีจอดนะครับ นี่ไม่มีขาตั้งก็เอามาพิงๆกันไว้อย่างนี้ระวังสี โอเคแล้วเราก็มาที่ วัดจีน ประชาสโมสรเล่งฮกยี่
ก็หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงเรื่องของแบบเยาวราชนะครับผมเวลาไปแก้ปีชงต่างๆ จริงๆแล้วมาที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเข้าเมืองให้รถติดนะครับ ที่จอดก็ค่อนข้างง่ายเลยนะ
ปีไหนชงมั่งก็จะมีดาวนี้อยู่ มะแม่ ฉลูเหรอ จอ มะลง
เข้ามาข้างในนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าใครชงนะครับต้องทำอะไรยังไงมีลูกศรมีแผนที่ชี้ว่าต้องทำอะไรก่อน 1 2 3 4 นะครับง่ายเลยครับ
แก้ชงกันนะครับนี่โดยวิธีแบบนี้ปัด12ครั้ง แล้วก็เอาไปไว้ที่ตู้ นี่เขาให้กล้วยมาด้วยชีวิตจะได้กล้วยแก้ชงแล้วเป็นไงบ้าง
แก้ชงรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
ขอให้ชงดี
ปี
เราก็ถือโอกาสนะครับ บางคนก็มาด้วยจักรยานนะครับ บางคนก็อาจจะไม่สะดวกแล้วก็ขับรถมาได้เลยนะครับ ก็ถือโอกาสมาสำรวจเส้นทางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่นี่ก็ปั่นง่ายนะ เส้นทางมันใกล้ๆกันนะครับ ก็ทุกเลเวลสามารถที่จะมาร่วมแจมกันได้เลยนะครับ เอาละเราก็มาที่ร้านกุ้งนางนะครับ มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องนี่ซัดกุ้งกันซะหน่อย
Stage ต่อไปร้านกุ้งนางเดี๋ยวเรามาหาอะไรอร่อยอร่อยกินกัน
แน่นอนนะครับ อย่างที่ชื่อบอกนะครับ ร้านกุ้งนางก็ต้องสั่งกุ้งนะครับ กินกันจนเอียนเบื่อกุ้งกันไปเลยนะครับผม
ขายอะไรมั่งอ่ะกายศาสตร์แล้วนี่อะไรอ่ะ ใบหม่อนแล้วนั่นอะไรอ่ะ ข้าวต้มมัดโอ้มาเรือเลย เป็นไงบ้างครับอาหาร
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
น่า อิ่มแล้วเราเดินทางต่อ กินข้าวแล้วต้องตบหวานหน่อย King Kong Coffee อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดนะที่นักปั่นชอบมา
แล้วก็1วัตถุประสงค์นะครับ ก็นอกเหนือจากจะมาทำบุญแล้วนะครับ มาเที่ยวแล้วนะครับ เราก็จะมาสำรวจเส้นทางด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ว่าหรืออยากจะจัดปั่นท่องเที่ยวนะครับ ไป ปั่นเล่นกันฉะเชิงเทรานะครับจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับก็เลยแวะมาสำรวจเส้นทางกันแล้วเพื่อนๆคิดว่ามีที่ไหนที่น่าปั่นแล้วก็แนะนำกันบ้างก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับว่าอยากไปไหนนะครับเผื่อเราจะได้จัดทริปแล้วก็มาออกทริปร่วมกันนะครับผมที่นี่ก็ King Kong นะครับเขาก็จะมีโรงคั่วของเขาเองนะก็จะมีคั่วแบบต่างๆของเขานะครับผมก็ลองเป็น signature ของเขาก็คือ King Kong Roast นะครับก็จะเป็นคั่วแบบกลางๆไม่ถึงขนาดเข้มมากนะครับกินง่ายๆนะครับรสชาติไม่รุนแรงจนเกินไปนะครับสำหรับเส้นทางนะครับก็ไม่ยากจนเกินไปนะถ้าเกิดว่ามาจากทาง Skylane นะครับมาถึงจุดนี้นะครับไปกลับก็น่าจะประมาณ100กว่ากิโลพอดีนะครับไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับกำลังดีนะมาเช้าสำหรับเที่ยงบ่ายๆก็น่าจะกลับถึงกรุงเทพเรียบร้อยนะส่วนใครที่อาจจะไม่สะดวกที่จะปั่นมาจากกรุงเทพนะครับเราก็มาเริ่มกันที่แปดริ้วนี่เลยก็ได้นะครับแล้วก็ปั่นร่วมกันนะครับปั่นเล่นกันในเมืองนะครับก็กำลังดีเลยครับ เอาละมาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับที่เรียกได้ว่ามาฉะเชิงเทรานะครับไม่มาไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามาทำบุญก็ต้องที่นี่เลยนะครับวัดหลวงพ่อโสธรครับผม
นี่มาถึงหลวงพ่อโสธรแล้ว เหนื่อยไหม ร้อนไม่เหนื่อย อีกหนึ่งจุดนะครับเราก็มาที่วัดหลวงพ่อโสธรนะ ก็วันนี้มาถวายไข่ต้มแล้วก็นางรำนะครับ แต่ว่า ถวายละครเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ ยังไงก็เดี๋ยวไปนี่ก่อนข้างในก่อน
ผมก็ไม่ได้มาที่วัดหลวงพ่อโสธรนี่นานเหมือนกันนะครับมาก็ แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าหลายที่หลายจุดนะครับก็เปลี่ยนไปพอสมควรมีการจัดระเบียบใหม่เรียบร้อยเชียร์
ว่า ไข่ต้มแล้วมีอะไรบ้างครับ สังฆภัณฑ์ ผ้าไตรมีผ้าไตรมี
เดี๋ยวไปนับกัน
สัมภาษณ์ทีมชาติดีกว่า วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาสำรวจทุกอย่างเลยค่ะ ก็ทั้งเส้นทางปั่นแล้วก็ร้านอาหาร
อ่า
แล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ ครบเลย
โอเค วันนี้เราไปไหนมามั่งจำได้ไหม
วันนี้เราไปนะคะ วัดที่เหมือนเป็นวัดสาขาวัดเล่มเนืองยี่เนาะไปแก้ปีชงวัดจีนค่ะ
วัดจีน
แล้วก็มีไปทานข้าวนะคะเหมือนเป็นรูทหนึ่งรูทเลยทั้ง
อ่า
ไหว้พระทานข้าวคาเฟ่แล้วก็มาเก็บ
แล้วก็มาจบที่
แล้วก็มาจบที่วัดหลวงพ่อโสธรแลนด์มาร์คของฉะเชิงเทรา
อ๋อ โอ้โหยอดเยี่ยม
สุดท้ายนะครับก่อนกลับเราก็ต้องแวะนี่เลยครับของฝากนิดๆหน่อยๆติดไม้ติดมือนะครับร้านนี้นะครับร้านข้าวเหนียวมะม่วงตรงนี้ก็ใกล้ๆกับที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็นมะม่วงแบบ หลงฤดูนะครับก็คือไม่ได้อยู่ในฤดูกาลรสชาติเขาก็จะไม่ได้แบบหวานปรี๊ดนะครับก็มันๆกินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยเลยนะครับผมก็แวะเป็นของฝากกับบ้านติดไม้ติดมือนะครับ สาวๆนี่ก็โอ้โหติดใจกันเต็มที่นะครับซัดไปคนละกล่องนะครับไม่เป็นไรนะครับนักปั่นอย่างเราใช้พลังงานแบบคุ้มค่าเดี๋ยวไปปั่นออกได้ครับผมสุดท้ายเราก็จบทริปของเรานะครับด้วยปาร์ตี้เล็กๆนะครับกับทีมนักปั่นทีมคมๆของเรานะครับก็จะมีเพื่อนๆนักปั่นมารวมตัวกันนะครับมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆทานข้าวกันแล้วก็แลกของขวัญกันนะครับยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆในปีใหม่ที่ถึงนี้นะครับสมดังปรารถนาทุกประการขอให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับผมและอยากให้ Bicycle Diary ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับผม